เออถ้าเห็นกับถ่ายรูปกับป้ายเด้อเก็บความทรงจำเด้อคุณแม่เด้อ เฮ้ยลูกสาวเป็นดาราเหรอแม่ ลูกสาวแม่เป็นดาราแล้ว คือเป็นความฝัน ที่โยก็แอบฝัน เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่กล้าฝัน และวันนี้นะคะ ฝันของเราก็จะเป็นจริง สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องของโยชิ แกจะบอกว่าวันนี้นะคะเป็นคลิปเป็น vlog ที่โยตื่นเต้นมากๆ คืองานเนี้ยใหญ่ เพราะว่าเราจะถ่ายรูปเพื่อไปขึ้นบิลบอร์ดทั่วกรุงเทพค่ะทุกคน คือลองนึกภาพป้าเวลาเราอยู่บนรถหรือว่าอยู่บนทางด่วน ขับรถไปเราก็จะเห็นพี่ๆนักแสดง พี่ๆเหล่าอินฟลูต่างๆเนี่ยได้ขึ้นบิลบอร์ดข้างทางแบบเนี้ยแล้วเราก็ไปมีความฝันลึกๆนะว่าอยากจะขึ้นเหมือนเขาเนาะอยากจะไปอยู่บนนั้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนี้ความฝันของโยเป็นจริงแล้วนะคะโยก็เลยอยากจะมาเก็บภาพบรรยากาศเนาะในความทรงจำอยู่ในช่อง YouTube ของโยค่ะ แล้วจะมาบอกอีกหนึ่งข่าวดีนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโยเป็นพรีเซนเตอร์นะคะของ aura bangkok clinic ค่ะ คือต้องขอบคุณทาง aura bangkok clinic มากๆเลยนะคะ ที่นอกจากจะทำให้โยเนี่ยมีความออร่าสวยขนาดนี้แล้วยังรับเลือกโยเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ รับรองว่าโยจะเข้าไปทำบ่อยๆ เจอกันทุกวันที่ aura bangkok clinic อย่างแน่นอนค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยพี่ๆเขาเตรียมเซตยังไงบ้าง แล้วก็ลุคออกมาแต่ละลุคเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนไปเลยค่ะ และเราก็เข้ามาที่ในสตูแล้วนะคะ คือใหญ่มากแล้วตอนนี้เนี่ยพี่ๆเขากำลังเซตกันอยู่ แต่เรายังไม่ไปกวนดีกว่า เราไปกวนห้องนี้กันค่ะ เป็นห้องแต่งหน้าทำผมสไตลิสต์ต่างๆ สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ พี่กานะคะ และคุณพี่อีกท่านหนึ่ง
มาตามค่ะ
เอาคุณแม่ตั้มนะคะ วันนี้ก็คือจะช่วยดูแลลุคของโยเนี่ยให้เป็นสาวออร่า โจทย์มาเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
สวย
อย่างเดียวเลย
ก็ต้องสวยบ้าง
สวยสวยสวยและสวยตามสเต็ปสาวออร่า
แล้วก็สวยแล้ว
แล้ววันนี้เรามีกี่ลุคนะคะเรื่องชุด
วันนี้เรามีสามลุคแล้วก็สามโทนสีก็จะเป็นขาว ฟ้า แล้วก็ดำ
ว้าวถ้าเป็นสาวสไตล์ไหนก็สามารถเป็นสาวออร่าได้นะคะอ่ะเดี๋ยวมารอดูกันว่าลุคต่างๆจะเป็นยังไง
ใช่
แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ แม่โอมสวัสดีคุณคุณแม่สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ยคุณแม่สวยมาก
สวยแบบสาวออร่า
อุ้ยจริงหล่อนเป็นสาวออร่า
ใช่แล้วก็น้องกายก็สวยแบบสาวออร่าเช่นกัน
เฮ้ยน้องกา ร
สาวออร่า
เอ เออแต่น้องการหน้าเปลี่ยนนะคะ
ไม่อยาก เป็นสาวออร่าได้ไหมอะแม่
เออได้แล้วก็ให้วิตามินผิวเราจะได้แบบมีความออร่า
ได้หนูก็อยากเป็นสาวออร่าเดี๋ยวเบบี้ออร่า
เอ้ย อ่ะเรื่องลุคหน้าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่โอม
หน้าวันนี้นะคะเราก็ต้องสวยใสแบบสาวออร่าคือเป๊ะปังแบบฉบับคุณโยชินี่เลย
เออ ค่ะไปทุกคนเริ่มเริ่มเริ่ม
อ่ะเริ่ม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 
เริ่มเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคแรกค่ะเป็นสาวแบบว่าผมไดตรงนะคะแสกกลางแล้วก็เมคอัพใสๆแบบนี้ค่ะมาพร้อมกับชุดขาวนะคะถ้าใครสังเกตนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโยเป็นคนที่มีแก้มใช่ปะพอเราหน้าเล็กอะไรเงี้ยมันจะมีแก้มที่ห้อยลงมาตรงเนี้ยค่ะโยก็เลยแบบทำ Ultraformer ขึ้นไปนะคะ
Closer, superstar, you're like Nova. Oh, so incredible.
ตอนนี้คือทุกคนดูดิหน้าดูยกขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวดูซิว่าเข้ากล้องเนี่ยจะขึ้นกล้องหรือเปล่า
Feels like, yeah, we going up, we take it down. Let's spice it up, baby, right here and now. Hey.
มีอันนี้คือขึ้นพรุ่งนี้เลยไหมคะ ตอนนี้ได้ตอนนี้ได้เลยรีทันแล้วขึ้นเลย
So high up in the clouds, let's make it last forever. Can't nothing bring us down. Whoa.
เป็นไงบ้างเปิดกล้องซีสวยหรือเปล่า
ใกล้ไปเปล่า สวยมากแต่ก็
สวยมากแค่ไหน
แต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้น
สวยมากแกต้องบอกว่าฉันสวยมาก
เปลี่ยนลุคแล้ว
นี่ห้องอยู่นี่ไง
ก็นี่ไง
ลุคต่อไปนะคะเราก็จะเปลี่ยนทรงผมค่ะอันนี้คือเบามากคุณแม่ผมตรงคือเบาสุดๆต่อไปแล้วก็ผมทรงที่ปลอดภัยสำหรับเราก็คือผมลอนนะคะแต่เราก็จะเป็นลอนแบบคลายๆแล้วทุกคนส่วนหน้ายังไงคะคุณแม่โอม
หน้าก็จะชัดขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะแต่ว่ายังคงความเป็นสาวออร่ายังเกาหลีอยู
โอ้
่
ยคุณแม่ขอบคุณนะคะที่
นี่ต้อง น้อยแต่มาก
ขอบคุณคุณแม่นะคะที่แบบว่าอยู่ในช่วงเวลา
สำคัญวินาทีประวัติศาสตร์
สำคัญ ตลอดเดี๋ยวจะบอกว่าพี่โอมเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่
อืม
เล่น เอ็ม วี แต่งหน้าแกงบ้างอะไรบ้างเป็นคงเป็นค่าบ้างนิดหน่อยแต่ก็
อย่าบ้างอะไรบ้างก็อยู่นั่นแหละ
แต่ก็ผ่านมาได้แล้วเป็นไงคะลูกสาวคุณแม่จะได้ขึ้นบิลบอร์ดแล้วรู้สึกไงบ้าง
ใช่ ภูมิใจมากที่แบบเราจะได้เห็นผลงานแล้วก็คุณโยชิจะอยู่กลางกรุงเทพย่านใจกลาง กรุงเทพมหานครเป็น iconic ของใครหลายๆคน
ก็ต้องตั้งใจแต่งนะคะคนผ่านไปผ่านมาเขาก็รู้นะคะว่าใครแต่งเนี่ย
เขาด่าเลยนะแต่งไม่สวยอะ
รู้นะคะแต่งไม่สวยก็โอเมคอัพเนี่ยแหละค่ะแต่แต่งสวยแต่งสวย
ขนลุกละ ขอบคุณค่ะแม่ ตบ
อืม
เสียงแรงจังเลยเสียงโทร
อันนี้คือ
เป็นเทคนิคเกาหลีค่ะ
เดี๋ยวรอลุคสองว่าจะมาขนาดไหนลุคสาม
ลุกอะเก้าอี้กลับบ้านเลย
เดี๋ยวเชื่อไม่ได้ละพูดไปทางไหนก็ชมสวยอย่างเดียว
ก็นี่ไงเราเป็นพรีเซนเตอร์ aura bangkok clinic
เออ
ตรงไหนก็รอด
เออ ไม่รอด
ไม่รอด
เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคสองของเรานะคะจะโชว์ความแบบ หุ่นเอยนะคะหน้าเอยผมเอยอ่ะพร้อมละทุกคนว่าไงเป็นไงบ้างคะผู้จัดการผ่านไหม
ผ่านผ่านไปเลย
ถามลูกค้าสิคะลูกค้าผ่านไหมคะ
ผ่านมากค่ะ
ไปค่ะถ่ายลุคสองกันค่ะ
피어나 피어나 난 내게 다가와 babe 시간이 갈수록 전부 다 시들기 전에 Start of a love boy You got my heart so 피어나 피어나 난 내게 다가와 babe
พี่การคะลุคสามนี้เป็นยังไงคะ
เป็นลูกสาวท่านทูต
ใครเป็นลูกท่านทูตแสดงตัวออกมา
เดี๋ยวนี้ขอโทษนะคะ
นั่งเลย
นั่งเลย
ใครเป็นลูกท่านทูตแสดงตัวออกมา
ขอโทษด้วยนะคะที่หนูไม่เคยบอกความจริงกับใคร
นั่งลงเลยถึงมึงบอกกูก็ไม่เชื่อ
내게 다가와 babe For you for for you oh love for you for for you oh love.
อ๋อสวยมาก
สวยมากเลย
ถูกใจไหมคะ
ชอบทุกรูปเลยครับ
ชอบทุกรูปใช้ได้ทุกรูปเลย
อ่ะขอแนะนำก่อนอันนี้ก็เป็นพี่บีมกับพี่เฟรมนะคะ
สวัสดีครับ
ผู้บริหารออร่านะคะวันนี้คือแบบตื่นเต้นแล้วก็เกรงมากเพราะว่าผู้บริหารมาคุมงานถึงหน้าเซตเลย
ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงชอบมาก
แต่ว่าถูกใจเป็นสาวออร่าไหมคะแบบนี้
สุดๆค่ะ
ใช้ได้ทุกรูปเลย
ใช้ได้ทุกรูปสวยทุกรูปสวยทุกเซต
ขอบคุณนะคะ
รอชม
เซตไหนเป็นพิเศษนะคะ
ชอบเซตนี้เลยครับ
จริงๆชอบเซตนี้เลยเพราะว่าสีฟ้าออร่าเลย
ชอบตอนที่แบบดูธรรมดูเป็นธรรมชาติ
ใช่ใช่ชอบแบบตอนที่แบบที่เล่น
ดูเป็นออร่ามาก
ทำไมถึงเลือกโยชิเป็นพรีเซนเตอร์ของออร่าดีกว่า
แอบบอกเคยบอกโยชิมาแล้วว่าวันนั้นอะไปคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์แล้วมันเป็นบัตรยืนเนาะแล้วก็คือโยชิเดินมาไกลๆมากเราก็เห็นแล้วเราก็มองไปว่าโหสวยมากผิวดีมากหลังจากนั้นคือมีโยชิเป็นไอดอลเรื่องผิวรู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนั้นเดินมาถามพี่เบมว่ารู้สึกเหมือนเขาเอาแสงนีออนของตัวเองมาด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนแบบสปอตไลท์ส่องวิ่งมาก็เลยรู้สึกว่าแบบน้องสวยมากใช่แล้วพอเจอน้องตัวจริงคือน้องน่ารักมากคุยงานกันคือน้องน่ารักมากมากๆจริงๆอะไรเงี้ยต้องเป็นโยชิเลย
แล้วคอนเทนต์ก็ทำเก่งมาก
ใช่ฝากดูบิลบอร์ดโยชิดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะขึ้นทั่วกรุงเทพตอนมกรานี้เนาะฝากด้วยค่ะ
เห็นโยชิอยากให้นึกถึงออร่า
ใช่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
꽃잎처럼 난 따뜻한 햇살 아래 깨어나 버린 flower 어느새 너 깨어날 수 없는 예쁜 꿈만 같아. 피어나 피어나
ทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็เลิกกองแล้วค่ะ คือจะว่าวันนี้เป็นวันที่โยเนี่ยมีความสุขมากๆ หลังจากที่เห็นรูปแล้วคือปลื้มใจมากต้องขอบคุณแบบทุกฝ่ายเลยจริงๆนะคะอันดับแรกก็คือต้องขอบคุณทาง aura bangkok clinic เนาะที่เชื่อใจเราแล้วก็ support เราทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความสวยแล้วก็เซตถ่ายวันนี้คือแบบ คือที่สุดที่สุดในชีวิตอยู่แล้วอะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนทุกๆฝ่ายเลยนะคะมันจะเป็นเสื้อผ้าสไตลิสต์เนาะหน้าผมแล้วก็นี่เลยสตูดิโอแล้วก็พี่ช่างภาพนะคะคือทุกอย่างคือแบบออกมา perfect มากๆเลยค่ะ เดี๋ยว รอดูว่าเขาจะเลือกรูปไหนนะคะ ในการขึ้นบิลบอร์ดแกดีใจอะรูปสวย
อันนี้วิบอกครั้งแรก
เออบิลบอร์ดครั้งแรกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
เออตื่นเต้นมากอ่ะแต่ตอนนี้เรากลับบ้านไปพักผ่อนดีกว่า และตอนนี้นะคะก็ถึงวันที่ป้ายบิลบอร์ดของโยนะคะ จะขึ้นอยู่ทั่วกรุงเทพค่ะทุกคน อ้าวอ้าวจะได้เห็นผลงานตัวเองแล้ว ตื่นเต้นไหมพี่ติน
ตื่นเต้นมาก
เฮ้ยคือเป็นความฝัน ที่โยก็แอบฝัน เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่กล้าฝัน และวันนี้นะคะฝันของเราก็จะเป็นจริง ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะไหนๆก็ได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดแล้วนะคะ ก็เลยจะไปทำคอนเทนต์ถ่ายตามป้ายต่างๆนะคะ เก็บไว้เป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งฉันอยู่บนป้าย
ซึ่งวันนี้เราก็จะเดินทางไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ป้าย
ใช่ถูกต้องนะ แล้วเราอ่ะก็คือให้ตำรวจมาเคลียร์ทาง เพราะว่าดิฉันจะถ่ายบนทางด่วน
ไปใคร
ได้ยินข่าวว่าจะประกวดนางงาม
ใช่เดี๋ยวเราเจอกันว่าจะไปเวทีไหน ฝากติดตามด้วยนะคะคุณเยอะ
นางงามนางงามที่ตกรอบอ่ะนางงามที่ตกรอบอ่ะ แต่ไม่ต้องกลัว แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าวันนี้เนี่ยแม่นะคะจะพาหนูไปให้วิตามินที่ออร่า
มีสาวออร่าไหมสาวออร่า
สาวออร่าถูกต้องสาวออร่า เพราะว่าหลังจากเวทีที่ผ่านมาก็รู้แล้วตุกเพราะอะไรตุกเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็เลยจะต้องทำให้ลูกสาว
มึง support จริงบ้าโยมจัดการ
เหมือนตอกย้ำ
ไม่ไม่ไม่วันนี้เราจะเป็นสาวออร่ากัน นอกจากจะไปดูป้ายบิลบอร์ดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปให้วิตามินผิวที่ออร่าเหมือนกันพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังแกฉันตื่นเต้นอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกันเอ๊ะ แม่ เดี๋ยววันนี้ป้ายบิลบอร์ดก็จะขึ้นทั่วกรุงเทพแล้วแม่ดีใจไหม
ดีใจแต่เนาะ แต่ว่าตันหัวนี่ยัง
คือ ป้ายบิลบอร์ดก็คือเวลาอันเฮาขึ้นทางด่วนหรือเฮากลับบ้านเนี่ยสิแม่มันสิเป็นป้ายโฆษณาที่ดาราเข้ามาขึ้นนะแม่
ถือว่าฮอนวะ
อยู่ทองหล่อห้าสิบห้านะคะเวลากลับบ้านทองหล่อเห็นนะคะ
เวลาแม่กลับบ้านแม่เห็นลูกสาวนะคะถ้าเห็นกับถ่ายรูปกับป้ายเด้อเก็บความทรงจำเด้อคุณแม่เด้อ เฮ้ยลูกสาวเป็นดาราเหรอแม่ลูกสาวแม่เป็นดาราแล้ว พูดถึงเราเหมือนคณะทัวร์กันเหมือนกันนะแบบว่าแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ถนนเอกมัยค่ะและข้างหน้าอีกไม่กี่กิโลเมตรนะคะก็จะพบกับป้ายบิลบอร์ดของคุณโยชิ รินรดาค่ะอีกสองนาทีทุกคน
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ไปแรกไปแรก
ป้ายแรก
เจอแล้วป้ายอาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
A few moments later.
เราถึงแยกอโศกแล้วนะคะ หาป้ายสีฟ้าสิ
มึงแล้วภาพลักษณ์กูกับที่คลินิกเขาเห็นนะ
ดีใจยิ่งกว่าเจ้าของรูปอีก
มือสลบกูขึ้นปะ
พี่โยแล้วค่ะแยกอโศก
มาแล้วนะคะ aura bangkok clinic ป้ายที่หนึ่ง
ใหญ่มาก
อ่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปคู่กับป้ายเนาะทำคอนเทนต์กันตรงนี้ นี่ค่ะทุกคนป้ายแรกนะคะก็อยู่ที่แยกอโศกค่ะทุกคนถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะคะก็ฝากถ่าย story tag มาได้นะคะ
ห้า ร้อยเก้าสิบห้าสี่สามสองหนึ่ง action
หลังจากที่เรานะคะไปดูป้ายบิลบอร์ดมาแล้วคุณโอมเจอทั้งแดดมลภาวะแล้วก็ฝุ่นควันนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องพาคุณโอมนะคะมาเข้าคอร์สเป็นสาวออร่า
จริงๆอยากเป็นสาวออร่ามานานแล้วเพราะเห็นคุณโยออร่าสุดๆแล้ววันนี้คุณโยพามาทำอะไรดีวันนี้
วันนี้นะคะเป็นหัตถกรรมที่โยเนี่ยทำทุกอาทิตย์เลยนั่นก็คือ White Booster เอ็น เอ ดี Plus นะคะที่ Aura Bangkok Clinic ค่ะ อ่ะไปเราไปข้างในกันค่ะ ตรงไหนบ้างคะ
คือกังวลเรื่องแบบผิวตรงเนี้ยแบบว่ารู้สึกผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หน้าแบบ
อ๋อ
แห้งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เราก็จะแนะนำเป็นตัว เอ็น เอ ดี Plus เนาะ ใช่ก็มาสามครั้งขึ้นไปเนาะจะปรับเฉดได้ หนึ่งถึงสอง step นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของ เอ ดี Plus แอล เอ นะคะ
เอาอันนี้แหละ
เอออันเนี้ยอยู่แล้ว
อันนี้หนูเอาอันนี้
แล้วหน้าล่ะคะหน้า
เออชี้ชี้นะ
หน้าเหรอคะ ไม่รู้จะแนะนำอะไรเลยค่ะ
แล้วเราไปเรียนทำโปรแกรมนี่คุณพี่เขาแนะนำแล้วกันเนาะโอเคขอบคุณมากเลยนะ
ได้ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ถ้าความดันไม่ปกติก็คือจะไม่สามารถให้วิตามินได้หรือยังไงอะคะ
เออถ้าสมมติว่าความดันสูงเกินไปหรือว่าต่ำเกินไปอาจจะต้องให้นั่งพักก่อน ใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าต่ำเกินแล้วแบบได้รับสารน้ำเร็วๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยได้
อ๋อ ก็ต้องหามส่งออก
<laughs> เออต้องเช็คก่อน
เห็นไหมล่ะคุณโอ ความสวยกับความปลอดภัยมันต้องมาคู่กันนะคะ
ถูกต้องและที่นี่คือพร้อมเลยนะสาวออร่าเขาเป๊ะจริงทุกคน
อันนี้ไม่ได้เคลมอันนี้ความแบบประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ มาที่เนี้ยคือพยาบาลเจาะเส้นเบามาก
จริงเหรอ
เบาจริงสำหรับคนที่กลัวเข็มแบบโยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยดีอ่ะ เป็นการเจาะที่แบบเจ็บนิดเดียวจริงๆ อ่า mission complete นะคะสำหรับการเป็นพรีเซนเตอร์
เก่งมากเพื่อนสาวยินดีด้วยนะ
คืออา recap ก่อนตั้งแต่ตอนก่อนละกันนะคะ คือโยก็เห็น Aura Bangkok มานานทางใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาให้วิตามิน แล้วก็ปรับรูปหน้าด้วยนะคะ โดยส่วนตัวก็คือมาทำจริงๆ จนแบบได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Aura Bangkok Clinic ตอนที่ถ่ายอ่ะคือตื่นเต้นมากนอนไม่หลับเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกอ่ะเหมือนเด็กคนหนึ่งที่เวลานั่งรถหรือว่าขับผ่านอะไรเงี้ยจะเห็นแบบป้ายบิลบอร์ดใหญ่ๆ แล้วก็เป็นความฝันว่าอุ๊ยสักครั้งหนึ่งอยากจะเป็นพรีเซนเตอร์แบบอะไรก็ได้ที่อยู่บนบิลบอร์ดอะไรเงี้ย
และวันนี้
เออแล้ววันนี้ก็ต้องขอบ
ผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้ได้ทำฝันให้เป็นจริง ต้องขอบคุณนะคะ ทาง Aura Bangkok Clinic มากๆที่เล็งเห็นในศักยภาพของโย แล้วก็ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของออร่าเคยจริงนะ ตายไปก็ไม่เสียดายละ
จริง
เสียดายอยู่ยังมีอีกหลายอย่าง
อย่าอย่าเพิ่งตายพี่ออร่าบอกว่าอย่าเพิ่งตายค่ะ
ยังไม่ได้ฉีดยังไม่ได้ฉีดอะไรเลย
ขอ ขออยู่ให้ครบสัญญาก่อน ยังไงก็สำหรับคนนะคะที่อยากจะสวยเป็นสาวออร่าเหมือนพวกเราก็อย่าลืมเข้ามาปรึกษาความสวยได้นะคะ ได้ทั้งผิวแล้วก็ปรับรูปหน้าเนาะต่างๆ ก็สวยได้ทั้งตัวเลย
หรือจะเติมนิดเติมหน่อยก็มาที่นี่ได้เลย
ใช่ครับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะว่าโยชิจะทำอะไรต่อที่ออร่าบอกเลยว่าความสวยเขาวัดกันเป็นมิลสวยนิดนึงโยชิก็จะทำไม่ใช่นะ คือเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งทีอะเอาให้คุ้ม
เออ
คุณหมอคะหนูสามารถเติมอะไรได้อีกคะ
นิดนึงก็เปลี่ยนแล้วเนาะคุณโยเนาะ
นิดนึงก็เปลี่ยนแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปเลยค่ะ ยังไงนะคะโยก็ขอฝาก Aura Bangkok Clinic ด้วยนะคะ เพราะว่าทำหน้าที่ออร่า ปังทั้งหน้าออร่าทั้งตัวค่ะ